สวัสดีชาวราศีตุล สวัสดีชาวลัคนาตุล สวัสดีพ่อแม่พี่น้องประชาชนที่เดินผ่านไปผ่านมาบนแพลตฟอร์ม YouTube นะคะ จะบอกว่าท่านเฮงอันดับหนึ่งเลยนะ ในช่วง ปักแรกพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ คนฟังแล้วก็คงชื่นใจแหละ ท่านก็เป็นชาวดาวศุกร์ ชอบอะไรที่มันรื่นหู ชอบอะไรที่มันเป็นความรวย ความดี ความสำเร็จ ดิฉันบอกว่าท่านอันดับหนึ่งในความโชคดีของการเดินทางในต้นเดือนพฤศจิกายน ท่านก็แฮปปี้สิ โอ้ยอาจารย์ไทยแม่นจังเลย โอ้ยอยากฟังจังเลย มันเป็นธรรมชาติของมนุษย์ มันเป็นธรรมชาติของมนุษย์ ดิฉันชื่นชอบแฟนคลับของดิฉันเป็นอย่างมาก ก็มักจะบอกว่า คนที่จะฟังดิฉันได้อะ ต้องฝึกทางธรรมมาในระดับหนึ่ง ฝึกทางธรรมมาในระดับหนึ่งเพราะอะไร ต้องทนฟังได้ แต่หลายท่านบอกว่าฟังไม่จบ ส่วนมากฟังไม่จบ ถ้าดิฉันเป็น เหมือนคนปกติทั่วไป ถ้าหวังอยากรวย ดิฉันคิดว่าคงรวยตั้งแต่เด็กแล้วล่ะ แต่ดิฉันตามหาความเป็นจริงของชีวิต เผอิญช่วงต้นชีวิตอะดาวบล็อก บล็อก ขอใช้คำแบบ ดาวถีบ ดาวถีบ ดิฉันให้ไปเก็บประสบการณ์ชีวิต ดิฉันตลอนล่อนเหนือล่อนใต้ ไปหลากหลายจังหวัด แล้วพอถึงเวลา ดวงก็นำ วิชาโหราศาสตร์มาให้ได้ศึกษา ความเป็นคนของเราอ่ะ ทุกคนอยากดีอยากเด่นอยากรวยอยากสวยอยากหล่ออยากประสบผลสำเร็จ โดยเฉพาะเราชาวราศีตุลของท่าน ทำไมถึงบอกว่าท่านอยากรวยอยากสวยอยากหล่ออยากดีอยากประสบผลสำเร็จเพราะดาวศุกร์ มันคือดาวแห่งความสุข สุข สุข สุขขอไข่ happiness happy rich ดีว่า <laughs> อย่างเงี้ยค่ะ คือความเป็นหนึ่ง แล้วเป็นดาวราคะจริต ราคะ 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 รอเรือสระอาคอควายสระอาราคะ มันเป็นเรื่องของการ อยากเสพ อยากเสพ ต้องการ สายตัณหา ไม่ใช่ตัณหาแบบแบบเดียวที่เข้าใจนะคะ คือตัณหาคือความอยาก ก็อยากร่ำอยากรวยอยากดีอยากสุขอยากสวยอยากหล่อนั่นแหละ อยากเจริญเติบโตอยากจะทุ่งวิ่งเล่นในทุ่งลาเวนเดอร์นั่นแหละ นั่นแหละราคะ ตัณหา ทำไมถึงบอกว่าท่านโชคดีอันดับหนึ่งให้เป็นอันดับหนึ่ง ดาวการเงินก็เข้าบ้านตนเองในรอบเกือบสองปี ดาวประจำตัวของท่านก็เข้าบ้านตนเองหลังวันที่สี่พฤศจิกายน ดาวชื่อเสียงบารมีคู่โชคลาภใหญ่ราหูกับเสาก็อยู่เรือนภพที่ห้าซึ่งเป็นเรือนแห่งความเจริญงอกงาม ดาวพฤหัสบดี เข้าสู่เรือนภพที่สิบสติปัญญา ไอเดีย ความทรงจำบางสิ่งบางอย่างในภารกิจหน้าที่การงานก็ตำแหน่งโดดเด่น ท่านเดินเสียเรื่องของท่าน ท่านเดินเสียแล้วก็หลับหูหลับตาไป เอาเข้าตำแหน่งก็พอแล้วมันมีโอกาสไงมีโอกาสไงคะ ดังนั้นใครที่ ทวนความนิดหนึ่งทวนความนิดหนึ่งสำหรับแฟนคลับใหม่ไม่เคยเห็นดิฉันเลยผู้หญิงคนนี้พูดอะไรนะ บางคนก็บอกอุ้ยน่าฟังจังเลย เป็นเด็กนิเทศศาสตร์ ทุกชาติทุกภพ เป็นสายการสื่อสารทุกชาติทุกภพ แต่การสื่อสารของดิฉันน่ะ เพื่อให้ปัญญา ถึงชื่นชมผู้คนที่ฟังดิฉันได้ไง ทนฟังดิฉันได้ไง ดาวศุกร์ดาวแห่งความรักความสุขการเงินการลงทุนดาวแห่งสังคม ราศีตุลลัคนาตุลเป็นสายหลั่นล้าไงหลั่นล้า แล้วพฤติกรรมมนุษย์มันมีอย่างอื่นเข้ามา ร่วมด้วยหลายอย่างหลายอย่าง ดาวประจำตัวท่านเข้าบ้านตนเอง ดาวการเงินเข้าบ้านตนเองดาวชื่อเสียงบารมีเกะราหูกับเสาเข้าบ้านตนเองแล้ววันที่เก้าพฤศจิกายนดาวเกต หนีออกจากเรือนทนทุกข์ทรมานของท่านละ บางคนโอ้โหอีลุยชุยแฉกเลยเละตุ้มเป๊ะเลยอย่างเงี้ยค่ะสำหรับคนที่ดวงไม่ดี ดาวเกตซึ่งเป็นดาวพลังงานเข้าสู่ในเรือนภพที่เจ็ดถามว่าเรือนภพที่ดีไหมก็ดีกว่าเรือนนี้ค่ะ เพราะว่าเรือนนี้เหมือนที่บอกว่า ทวนความนิดนึง มฤตยูอะค่ะเป็นตัวสปอตไลท์ เข้าสู่เรือนภพที่แปดการพลัดพรากสูญเสียการซึมเศร้าง้อยง้อยการ การตายการบาดเจ็บการละทิ้งฐาน การที่ทำให้ท่านรู้สึกชีวิตนี้มัน สังกตายจังเลยพร้อมจะจะจะตายจริงๆละอย่างเงี้ยค่ะ แต่ดาวมันก็แค่ดาวให้บทเรียนแล้วตรงนี้ยังอยู่อีกสี่ปี ดังนั้นท่านยังอีหลุกฉุกฉักอยู่อีกสี่ปี ถ้าใครมีปัญหาอยู่ถ้าใครอยากจะโยกย้ายเปลี่ยนแปลงถ้าใครอยากจะคุยเรื่องมรดกพกพันถ้าใครจะคุยเรื่องอะไรก็แล้วแต่ เรื่องเงินเรื่องทองของคนอื่นก็แล้วแต่ คือภายในสี่ปี อีกสี่ปีเนี่ยค่ะ ก็ยังก็ยังต้องจัดการอยู่ แต่ในต้นเดือนพฤศจิกายนนะคะ ดาวประจำตัวท่านเข้า ดาวการเงินท่านเข้าโอ ดาวดาวเกตเข้ามาเสริมลัคนาท่านอีก มันจะทำให้ท่านน่ะมีโอกาสจัดการบางสิ่งบางอย่าง ได้ลุล่วงเพิ่มมากขึ้น การติดต่อเจรจาการผูกสัมพันธ์ การคุยธุรกิจ การมีการมั่นหมายกันเกิดขึ้นด้วยสำหรับใครที่ยังโสดถ้าอยากจะแต่งงาน <laughs> เดือนพฤศจิกายนเดือนสิบสองไทยพอดี เดี๋ยวนะคะ เดือนสิบสองถ้าใครจะเอาลูกเอาผัวเอาเมีย ตั้งแต่วันที่ยี่สิบสองตุลาคม วันนี้ออกคลิปยี่สิบตุลาคม ยี่สิบสองตุลาคม จนถึงวันที่ยี่สิบพฤศจิกายน เดือนสิบสองของไทย ใครจะจัดงานแต่งงาน ใครจะผูกข้อไม้ข้อมือ ใครจะร่วมหอลงลงกับใคร <laughs> โรงเรือนกับใคร ก็ขอให้ประสบผลสำเร็จ มันเป็นช่วงที่ดีมากสำหรับชาวราศีตุลลัคนาตุล แต่ถ้าแยกออกเป็นรายบุคคล วันเกิดวันอาทิตย์ ทุกขลาภได้อย่างเสียอย่าง อาจจะมีบุญเก่าเรื่องการเงินการทองการงาน แต่ท่านอาจจะเจ็บไข้ได้ป่วย หรือมีบางสิ่งระรานทำให้ท่านไม่สบายใจ หรือไม่ป่วยกายก็ป่วยใจ อันนี้คำทำนายภาพรวมนะคะ ไม่ได้เอาดวงของท่านซึ่งเป็นชาววันอาทิตย์ราศีตุลลัคนาตุลมาวิเคราะห์นะ แต่มันจะตรงกับใครเท่านั้นเอง เพราะว่าหนึ่งราศีก็มีคนเป็น ในประเทศไทยก็หลายสิบล้านคน คนเกิดวันจันทร์ โอ้โห แบบ happy มาก happy happy สุดๆ คุณจะทำอะไรวันจันทร์ คุณจะทำอะไร รีบเร่ง คนเกิดวันอังคาร รู้สึก โอ้ยกระปี้กระเป๋า โอ้ย ชีวิตเนี้ย มันเหมือนรอดตาย สำหรับบางคนที่ดิ้นเงียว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 อยู่นะคะ ก็จะรอดตาย ก็รู้สึกว่าตัวเองทรงคุณค่าเพิ่มขึ้น โอ้ย รู้สึกว่า อืม ชีวิตนี้มัน happy เหลือเกิน คนเกิดวันพุธกลางวัน พุธกลางวันอาจจะต้องมีสิ่งแลกเปลี่ยน เอาเงินไปจ่ายค่าโน้น เอาเงินไปซื้อตรงนี้ หรือเงินเข้าแล้วก็ต้องจ่ายบางสิ่งบางอย่างออกไป เพื่อบางสิ่งบางอย่าง อย่าขี้เหนียวการเงินนะคะ ช่วงนี้คนเกิดวันพุธกลางวัน เอาไปซื้อบางสิ่งบางอย่างซะ ถ้าเป็นสายลงทุนก็เอาเงินออกจากกระเป๋าให้ได้มากที่สุดนะคะ เพราะว่าช่วงนี้มีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงในเรื่องของรายได้ เพื่อสร้างฐานะ เพื่อสร้างคุณค่าให้เกิดขึ้นกับตนเอง คนเกิดวันพฤหัสบดี คนเกิดวันพฤหัสบดีเนี่ยโหรู้สึกว่าตัวเอง ตายมาหลายปีที่ผ่านมา ตอนนี้ท่านจะรู้สึกว่า ทำอะไร ก็เป็นผล รู้สึก ตัวเองมีพลังอำนาจบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้น ใครที่มีปัญหาหนักๆก็ขอให้เคลียร์ได้ แล้วก็เจริญรุ่งเรืองนะคะ คนเกิดวันศุกร์นี่คนรวยแท้ คนรวยจริง ใครที่บุญมากๆ จะรวยยิ่งกว่าเพื่อน ปัญหาอยู่ที่ไหน ปัญหาอยู่ที่ความโลภของท่าน ถ้าท่านโลภ ท่านก็หมดตัว มันเป็นช่วงวัดความโลภ ในพื้นดวงของท่าน สมมุติ ท่านลงทุนอะไรบางสิ่งบางอย่างอยู่ กะว่ามันต้องได้มันต้องได้ สมมุติเทรดทอง มันขึ้นมันต้องขึ้น ตอนนี้สี่สองหรือสี่สาม มันต้องขึ้นไป ห้าพัน ห้าพันอย่างเงี้ย ระวังไว้ ตัดความโลภลงนิดนึง หรืออาจจะลงมากๆ เอาได้เท่าที่เอา ท่านเป็นคนบุญเยอะอยู่แล้วล่ะ เกิดวันศุกร์ราศีตุลลัคนาตุลน่ะ ค่อยๆเก็บไป ลองย้อนไปสิ ที่ท่านล้มอ่ะ เพราะท่านโลภ เอาพอเหมาะพอควร เหมือนฝากเงินไว้ล้านหนึ่งทยอยเบิกทีละพันสองพันนะคะ อย่าเบิกทีห้าแสนหกแสน ถ้าดวงดีมันก็ได้แหละ เพราะว่าดิฉันก็ไม่รู้พื้นดวงของท่าน อันนี้ก็แค่ทำนายตามดาวจร คนเกิดวันเสาร์ หันไปทางไหนก็มีแต่ความเจริญ เจริญหูเจริญตา หันไปทางไหนก็เจอแต่ความประสบผลสำเร็จ เจอแต่ชื่อเสียงบารมีการเงินการทอง โอ้เจอได้รับการยกย่องเชิดชู ยิ่งคนที่พื้นดวงดีมากๆ เป็นช่วงที่เฮงมากๆเลยค่ะ วิถีชีวิตเจริญเติบโต ชื่อเสียงบารมีกระจรกระจายไกลไปทั่วเลย คนเกิดวันพุธกลางคืน อีกละ ไม่ลื่นหูเลยคนเกิดวันพุธกลางคืนมาฟังคลิปนี้อาจารย์ทำนายแต่ไม่ดี ไม่ดีก็เพราะ พื้นดวง พื้นดาวจร แต่พื้นดวงของท่านดิฉันไม่รู้ มันอาจจะเป็นแค่ปัญหาเล็กๆน้อยๆก็ได้ แต่หลังวันที่สี่พฤศจิกายนอย่างน้อยท่านกระเตื้อง วิถีชีวิตของท่านก็เจริญเติบโต ขายที่ขายทางขายบ้านขายรถขายลูกขายผัวขายเมียได้หรือเปล่า ขายทรัพย์สินได้หรือเปล่า ใครที่กำลังจะ หมุนทรัพย์สินเป็นทุน อ่า เอาบ้านเอารถไปจำนองจำนำไปขายฝงขายฝากไหม หรือเอาทรัพย์บางสิ่ง ไปกู้ยืมอะไรหรือเปล่า นั่นน่ะ มันก็เป็นเงินเป็นทอง ถ้าท่านบอกว่ากำลังกำลังจะทำธุรกิจโดยการกู้ยืมเงิน ไปลงทุน ฝากไว้นิดนึง ดูพื้นดวงด้วยว่าการทำธุรกิจน่ะมันประสบความสำเร็จหรือเปล่า สิ่งที่เป็นปัญหาก็คือ หลายท่านดูดวงมาเยอะ แล้วหมอดูแต่ละคนก็ให้ ให้ความรู้ที่แตกต่างกันไป มาหาดิฉันหลายคน ทำธุรกิจไปแล้ว พอมาหาดิฉัน ดิฉันก็บอกว่ามันจะสำเร็จยากหรือไม่สำเร็จท่านก็ใจแป้ว บางคนฟังไม่ได้ก็อาจจะหาว่าดิฉันปากเสีย หมอดูทำนายร้ายชีวิตฉันเลยเป็นแบบนั้น เอาโยนความผิดให้ดิฉันอีก หลายคนไม่กล้าดูดวงกับดิฉัน กลัวเห็นความไม่ดี มันก็น่าเสียวไส้ไหม ก็น่าเสียวไส้ ดิฉันเข้าใจในสภาวะอารมณ์ความรู้สึกนั้น แต่แต่ดิฉันก็บอกว่าดูเถอะดวงตั้งแต่เด็กเลยดูเลย มีข้อดีข้อเสียอะไร เราจะได้ ค่อยๆแก้ได้ทันไง บางคนล้มละเลระนาดมาแล้วอาจารย์ช่วยหนูหน่อย ช่วยให้หนูกลับมาร่ำรวยหน่อย หรือทำยังไงก็ได้ให้หนู ประสบผลสำเร็จ เอ้าก็ว่าไปละดิฉันก็ไม่ใช่ผู้วิเศษ ดิฉันเป็นแค่คนอ่านดาว ตีพฤติกรรมดวงของท่านมาเล่าสู่ท่านฟัง ในแบบฉบับที่ บางคนได้รับคำตอบที่ไม่เคยมีหมอดูคนไหนอ่าน แต่ปัญหา บางครั้ง เหมือนดิฉันสมองเบลอ อ่านดวงท่านไม่ได้หรือไง หรือดิฉันเหนื่อยล้า หรือปรากฏการณ์ในดวงของท่านมีพลังพิเศษอะไรมาปิดหูปิดตาดิฉันไหม หรือเอาง่ายๆ หรือดิฉันไม่เก่งในการอ่านดาวของท่าน บางคนก็เออเออ แต่บางคนนี่ ก็เรียกว่าการเป็นหมอดูอะค่ะ ไม่มีใครทำนายร้อยเปอร์เซ็นต์ให้กับลูกค้าทุกคน เหมือนหมอดูดังๆที่เราที่เพื่อนบอกว่าเอ้ยเขาเขาทำนายเพื่อนแม่น แต่แต่เราไปทำไมไม่แม่นนะคะ มันจะเป็นปรากฏการณ์แบบนี้ เพราะว่าถ้าหมอดูดูดวงแม่นทุกคน ประเทศไทยมีหมอดูมากี่หมื่นกี่แสนคนแล้ว ทุกซอกทุกซอยมีหมอดูหมด แต่ทำไมชีวิตท่านยังล้ม ทำไมชีวิตประเทศไทยน่าจะตั้งองค์กรกระทรวงเวทมนต์คาถาเวทมนต์ได้แล้ว ประเทศไทยเราไม่ล้มสิ โหรหลวงก็ยังมี ทำไมประเทศไทยเรายังงงเงินเงินลุ่มลุ่มดอนดอน เดี๋ยวก็มีปัญหานั่น เดี๋ยวก็มีปัญหานี่ แอบ โทษหมอดูคนอื่นด้วย อ่ะก็เล่าความจริงให้ท่านฟัง แต่เอาเถอะ ในเมื่อเดือนพฤศจิกายน ท่านเฮง ไม่ว่าจะมีปัญหาอุปสรรคมากน้อย หรือท่านดวงพุ่งแรงระเบิดระเบ้อ ก็ขอให้ท่านคนที่มีปัญหาอยู่แล้ว เห็นหนทางแก้ปัญหา แล้วลืมตาอ้าปากได้ ใครที่ดวงปานกลาง ก็ขอให้ร่ำรวยขึ้น ใครที่รวยอยู่แล้ว ครั้งนี้ท่านก็คงจะรวย ยิ่ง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 ขึ้น ขอให้ขออวยพรให้ทุกท่าน เห็นหนทาง ประสบผลสำเร็จ และเจอสิ่งที่ตัวเองต้องการค่ะ การที่เราเจอประสบพบเจอสิ่งที่เราต้องการ มันเป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้ชีวิตเรามีความสุข แต่ท่านเป็นชาวราศีพฤษภ ลัคนาพฤษภ ท่านอาจจะยังติดในเรื่องของความเพอร์เฟกต์อยู่ ถ้าดาวทางธรรมท่านเสีย ท่านก็อาจจะประสบผลสำเร็จทางโลก มีบ้าน มีรถ มีวัตถุข้าวของเงินทอง แต่ท่านอาจจะขาดทางธรรม ในแวดวงการศึกษาร่ำเรียนตั้งแต่เด็ก ดิฉันถูกคนรอบข้างยกยอปอปั้นว่าเก่งว่าเก่งว่าเก่ง แต่ดิฉันตอนต้นชีวิตนะ ดิฉันมองว่าดิฉันก็ยังไม่ประสบผลสำเร็จ แล้วดิฉันก็ไม่ได้ชื่นชมกับคนรอบข้างในทางวิชาการนะคะ ในการศึกษาเล่าเรียนดิฉันได้รับคำชม ดิฉันมองว่าดิฉันยังไม่เก่ง จนกระทั่งมาจนถึงทุกวันนี้ ดิฉันเข้าใจแล้วว่าคำว่าเก่งของดิฉันน่ะ ดิฉันให้นิยามว่าต้องประสบผลสำเร็จทั้งทางโลก แล้วก็ประสบผลสำเร็จทั้งทางธรรม ภาวะทางธรรมไม่ใช่แค่การสวดมนต์ภาวนา โอ้ยฉันสวดทุกคาถาได้หมดเลย โอ้ยทุกตัวอักษรทุกบททุกคาถากี่คาถาฉันท่องได้หมดโดยไม่ต้องอ่านหนังสือ ไม่ใช่ สำหรับดิฉันคือ การเบาที่ใจของเรา เบาที่ใจของเรา เราอาจจะมีเงินร้อยหนึ่ง เราก็ยังเบาที่ใจ เราอาจจะไม่มีใครรัก แต่เราก็วางเฉยกับสังคม เราไม่ดิ้นตะเหงียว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 ไปให้เขารัก หรือไปสร้างคุณค่าหรือไปทำอะไรบางสิ่งบางอย่าง กดดันตัวเองให้ตัวเองเจริญรุ่งเรือง แล้วให้ทุกคนมาเยินยอสรรเสริญ หรือแม้แต่การแบ่งปัน หลายท่านบอกว่าแนะวิธีทำบุญให้หน่อย <laughs> สรุปการทำบุญของดิฉันนะ มันก็เข้าสู่กรอบของหลักศาสนาพุทธ ทานศีลภาวนา สรุป ง่ายๆ แต่ทานมันก็มีหลายทาน พุทธศาสนา บารมีสิบทัศของเราอะค่ะ บารมีสิบอะบารมีสิบอะบารมีสิบก็คือ มีอะไร ทานบารมี ศีลบารมี อุเบกขาบารมี เนกขัมมะบารมี สัจจะบารมี อธิษฐานบารมี ใช่ไหมคะ เหล่านั้นอะ มันมีสามขั้น การที่ท่านเป็นชาวราศีตุลลัคนาตุล เพราะท่านเคยทำทานมา ทานขั้นต้น ช่วงนี้เทศกาลกฐิน นี่คือการทำบุญขั้นต้น ทานร้อยล้านก็เป็นทานขั้นต้น ทานโบสถ์ทั้งหลังก็เป็นทานขั้นต้น ทานที่สูงขึ้นไป บริจาคโลหิต คือทานเลือดทานเนื้อของเรา หรือ ทานอวัยวะบริจาคบางสิ่ง เป็นทานขั้นกลาง ส่วนทานที่สูงขึ้น การทานนะ ทานที่สูงขึ้นก็คือ ให้ชีวิต เข้ามาขอชีวิต เหมือนพระพุทธเจ้าไหม ที่ให้ลูก ให้ลูกกับชูชก ไม่ยึดติด <laughs> เอาลูกให้ชูชกไป แล้วเทวดาลองใจมาขอเมีย ก็ ก็จะยกเมียให้เขาอีก แต่เป็นยกคนอื่น แล้วมีไหมที่พระพุทธเจ้าจะให้ชีวิต ตนเอง คือ หลังจากที่ท่านบรรลุ ตามตำราว่า ท่านจะไม่โปรดสัตว์ ท่านจะไปนิพพานของท่านคนเดียว แล้วก็มีเทวดามาขอ คือไปโปรดสัตว์บ้างแหละ แล้วท่านก็เลยถวายชีวิตตนเองให้กับ การก่อกำเนิดพุทธศาสนา ซึ่งเราพิสูจน์ไม่ได้ว่าจริงหรือไม่ เพราะว่าเราไม่ได้ทันท่าน เราไม่ได้ยุค สองพันห้าร้อย กว่าปีที่ผ่านมา ดังนั้นการทำบุญก็คือทานศีลภาวนา แต่ทานก็มีหลายระดับ ศีลก็มีหลายระดับ โอ้ยิ่ง ยิ่งสายพระจริงๆนะ โอ้ท่านแยกออกมานี่แค่ศีลห้านี่ เป็นวันนะ เป็นวันเนี่ยศีล ศีลห้าเบื้องต้นที่เราต้องทำเนี่ย อย่างที่ฉันไปนั่งฟังพระอาจารย์ท่านหนึ่ง ท่านเป็นระดับรองศาสตราจารย์ด็อกเตอร์ อยู่ในมหาวิทยาลัย มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ท่านเป็นพระที่เปิด โสตประสาทของดิฉัน เรื่อง ดิฉันถามท่านวันนั้นไปปฏิบัติธรรมของมหาลัยนั่นแหละ แล้วก็ไปเรียนถามท่านว่า ก่อนหน้านั้นดิฉันก็ยังไม่คล่องเท่าไหร่ก่อนที่มาเรียนมจร ดิฉันถามพระอาจารย์ว่า พระอาจารย์คะ ดิฉันเคยโพสต์ใน Facebook ว่าดิฉันเชื่อว่าดิฉันเป็นคนดี ดิฉันเชื่อว่ามนุษย์ทุกคนสิ่งสรรพสัตว์สิ่งมีชีวิตทุกอย่างบนโลกเนี่ยเป็นคนดีทั้งหมด ดิฉันเชื่ออย่างนั้น ดิฉันเชื่อว่าตัวเองเป็นคนดีดิฉันเชื่อว่าท่านเป็นคนดีด้วย แต่ มีเหตุอะไรที่ทำให้เราทำชั่ว โอ้ท่านสาธยายคืนนั้นมาโอ้โหเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว ดิฉันเส้นประสาททุกตัวค่ะมันตื่นหมดเลยตื่นตื่นโอ้ตั้งแต่ปลายเท้ายัน เส้นปลายเส้นผมโอ้โหมันตื่นปั๊บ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 ขนลุกขนพอง อาการนั้นดิฉันรู้ได้คนเดียวเราเรียกว่าปัจจตัง เพราะว่า ในพื้นดวงของดิฉันน่ะไอ้เรื่องศาสนาเนี่ยท่านท่านจะเจริญขึ้นกลางคนขึ้นไปตอนต้นชีวิตก็หนักหนาสาหัสพอสมควร แล้วทานศีล ทานศีลภาวนาใช่ไหม บุญน่ะภาวนาก็คือ อยู่บ้านก็ได้นั่งสมาธิห้านาทีสิบนาที อย่างบางคนเขาก็บอกว่ากินข้าวเสร็จตอนเช้าก็นั่งสักห้านาทีสิบนาทีตอนเที่ยงกินข้าวเสร็จก็นั่งสักห้านาทีสิบนาทีตอนเย็นกินข้าวเสร็จก็นั่งสักห้านาทีสิบนาทีเหมือนทำเป็นประจำบางท่านทำได้ ภาวนาเนี่ยค่ะมันจะส่งเสริมในเรื่องของปัญญา แล้วความเป็นจริงของชีวิต การที่เราสูดลมหายใจอ่ะ มันได้ออกซิเจนไปส่งเสริมระบบ ธาตุในร่างกายของเราแล้วก็ไปส่งเสริมระบบเลือด คนที่เลือดดี จิตใจจะผ่องใสด้วย ดังนั้นในฐานะที่ท่านเป็นชาวราศีตุลลัคนาตุลใครที่ถามว่าควรจะทำบุญอะไรเหมือนที่บอกทานศีลภาวนา ดังนั้นมันเช็คได้ ในฐานะที่ดาวศุกร์เป็นดาวทานบารมีเข้าบ้านตนเองนะคะ ช่วงต้นเดือนพฤศจิกายน ท่าน ทำทานมาแค่ไหน บุญบารมีที่จะมาเสริมสวยให้ท่านน่ะดาวศุกร์เป็นดาวแห่งความสวยความหล่อหรือใครจะไปศัลยกรรม ก็คงจะแฮปปี้ในระดับหนึ่งก็คงจะได้หรือใครมีปัญหาจะไปแก้การศัลยกรรมก็ใช้หลังวันที่สี่พฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะคะอยู่จนถึงวันที่ยี่สิบเจ็ดพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นานๆคลิปนี้ คลิปราศีตุลจะเล่ายาวสักทีหนึ่ง หวังว่าจะได้ประโยชน์นะคะ